ปล่อยให้ฉันหิวใจ
นอนห้องแอร์บ่
โอ้ยแอร์ก็เปิดบ่ได้ เปิดแล้วไฟหมด ไฟมันคอยแหม ชาร์จบ่ได้
เขาว่าหันจื้ออยู่หนาอยู่ที่พอ
ฮะ
ว่าหันจื้ออยู่ในรถอยู่
นั่งเล่นซื่อๆนะเปิดพัดลม โคกเย็นๆเนาะกิกเนาะเขาขายบ่กิก ลุยอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว โอ้ มันไกลโพดได้นะ ฮอดนี้ ฮอดนี้ หน้าเวทีมันจะฮอดพี่เด้ หน้าเวทีมันจะฮอดพี่เด้ หน้าเวทีมันจะฮอดพี่เด้เนี่ย
หน้าเวทีฮอดไสจ้า
เนี่ย เจ้าสิเบิ่งจังไดนี่ หน้าเวทีมันฮอดพี่เด้
ฮอดพี่
เนี่ยมันดูไม่ได้นี่เอาออกเลย นอกไปปูนู่นลูกไปปูนู่น หน้าเวทีมันถึงนี่ ฮะเนี่ยหน้าเวทีถึงนี่ มันสิมีออกมาอีกอยู่ เนี่ยทั้งหนามันจะฮอดนี้
โอ้เพิ่นเดี๋ยวเวทีออกมาอีก
ไม่มันจะมีอีกสองล็อกออกมา
โอ้
เออ เออนี่มันจะฮอดนี้เนี่ย แล้วเข้าไป เออ เนี่ย ตอนอุ้งอิงออกมาเนี่ยคนยืนเต็มเหมือนละแถวนี่นะบ่เห็นดอก เอาโอเค ระวังรถเด้อระวังรถเด้อ เนี่ยเวทีมันช็อตนี้นี่
เอาอันนี้มากันให้เพิ่นแน่
บ่รถที่ถอยเขาถอยออกอยู่
อีหยังอย่างที่ว่าอยากไปอีก มองนี่ว่างๆก็บ่ปูจะคนนี่แหม่
แม่นี่มองนี่พ่อเบอร์ ได้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเขาสิว่างเสาไฟ มองนี่ว่างเสาไฟมองนี่บ่ นี่เสาไฟสองเสา เร่สุดนี่ละนี่ รถจะถอยเด้อรถจะถอย โอ้ฮ้อน ขวดแก้วออกเด้อ มันสิเหยียบ รถสิเหยียบ เหยียบผู้เจ้าได้นั่งนั่น <laughs> สิบาดหอเจ้าของล่ะ บาดหอล่ะบ่ได้เฮ็ดงานแล้ว อุ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน บ่ไหว โทรศัพท์ร้อนมาก โอ้ ฮ้อนหลาย ฮ้อนขนาดเลย โอ้ย คุณยายมานอนเบิ่งอยู่พุ่นน่ะ
เมียงมาแล้ว มาจากบ้านฝางพุ่นนี่ครับ
ปาด
บ้านฝางบ้านชม
ปาดไปเรื่อยๆ บ่นับ
มีหมอลำใหญ่มาเทื่อเดียวหลายสิบปีแล้ว
แม่นบ่ เอา
หลายสิบปีแล้ว มีก็มีแต่อยู่บ้านแท่นกับบ่ใหญ่ ว่าใหญ่สุดก็อยู่บ้านสามสวนน่ะ ปีก่อนน่ะ
อ๋อ อ๋อ บ้านสามสวน
นั่นล่ะ บ้านกำนันตั้ม คณะเขานี่ต้องไปคนเดียว
แม่น ที่มันลมๆ น่ะเนาะ ดินลมๆ น่ะ
ไปอยู่หั่นน่ะ ทีมงาน
เอ้า แดดลมลมตกละ ใกล้สิ 4 โมงละ เดี๋ยวก็ม่วนละ พุ่น พี่น้องเฮากำลังอ่าน
บ่ฝนมันน่ะว่าหัวหน้า
ฮะ
บ่ได้เอาฝนมัน
บ่ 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 เอามาหาสแต็กยังฝน เล่นแล้วจังว่ากัน อย่าถามหามัน ถามหามัน มันได้ใจตัว เอาอีหลี
ไล่มันหนีเลย
ไล่มันหนี มาหาสแต็กหยัง
เพิ่นบ่ให้มาหรอ
บ่ บ่ เบิ่งบ่หมอลำอ่ะ เบิ่งบ่
เบิ่งอยู่ครับ
เบิ่งบ่ เบิ่งบ่ อยู่ ป.ใดล่ะ ป.ไหนครับ
อยู่ ป.1 ครับ
ป.1 ปีนี้ขึ้น ป.1 เหรอ ครับ หรือขึ้น ป.2
ขึ้น ป.1
ไหนหันมาพูดสิ มีแฟนหรือยัง มีแฟนหรือยัง
มีไป
มีแฟนหรือยัง มีแล้ว
เห็นบ่ ขาดตัวมันคือมันไว้
สุดยอด
มีแล้ว มีจับแล้วล่ะ
สุดยอดหลาย
สุดยอด สุดยอด
เขียนซื้อติดไว้แม่
โอ้ยฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อนขนาด มันออกได้บ่ละบอล ออกทางไหนได้ เออไปซะ เอาคือล่มๆ แบง คือล่มๆแบง แบง แบงเว้านำแน่ ตื่นไปเดี๋ยวนี้มึงตื่นไป ว่าอาบน้ำบ่ มื้อนี้อาบบ่นี่ ผู้สาวไปไสล่ะ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้า เอาไว้หอนไลฟ์ หอนไลฟ์หอนไลฟ์โอ้ แห้งคำแห้งหอดตัวนี้6 โมงยังแดดอยู่เด้อสิบอกให้ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม